ถ้าจะตัดเน็ตเมืองบาปยกตัวอย่างเช่นเมียวดี
ค่ะ
ก็ต้องรู้ว่าจุดเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อนำไปสู่ออกนอกประเทศตรงแม่สอดมันมีกี่จุดอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วก็ตามไปตัดให้มันครบทุกจุดเชื่อมต่อสัญญาณเน็ตที่จะออกไปทางเมียวดีออกไปทางเมียนมา
ค่ะ
คำถามก็คือ กระทั่งถึงเช้าวันนี้ตัดไปถึงไหนอย่างไร
อืม
เราจะไปกันที่
คุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุลนะคะ รองเลขาแล้วก็รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกสทชนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไตรรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ คุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับครับโอเคในทางเทคนิคถ้าเราจะตัดสัญญาณเน็ตที่จะไปทางเมียนมาเราก็จะต้องไปปิดจุดเชื่อมต่อเน็ตออกนอกประเทศตรงอำเภอแม่สอดซึ่งเท่าที่ทราบมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด จุดนะฮะเราไป
ครับ
ไปสกัดไปปิดจุดเชื่อมต่อเน็ตตรงแม่สอดทั้ง ยี่สิบเอ็ด จุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ คือคือการปิดเน็ตเนี่ยนะครับ ต้องอย่างนี้นะครับ
ครับ
อ่าถ้าถ้าเป็น ไอ พี address ที่ทางมั่นคงชี้มาว่า อันนี้เป็น ไอ พี ที่ผิดกฎหมายเนี่ยเราปิดเลยนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังทำก็คือว่าทางด้านเน็ตอื่นๆเนี่ยที่เขามีคู่สัญญากับต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เราเรียกสัญญาเข้ามาดูนะครับ แล้วเราก็จะบอกว่าให้คุณมาแสดงว่าคู่สัญญาคุณเนี่ยทำอะไรแน่นะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเกิดว่าแล้วเราก็จะดูปริมาณในการใช้ถ้าคุณใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีตกเลยเนี่ย อันนี้เราอาจจะเข้าข่ายสงสัยว่า
อืม
ไปเพื่อ call center คือเราก็จะดูที่อยู่ตรงบริเวณของคู่สัญญาเขาด้วย ถ้าออกจากสำนักงานออกจากรั้วประเทศเราไปสัก
ครับ
สองร้อย เมตร ห้าร้อย เมตร กิโลหนึ่งก็คือตึกแถวนั้นเราก็จะปิดเลยครับ
โอเคโอเคแสดงว่าแสดงว่าสัญญาณเน็ตตรงชายแดนเราแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรก
อืม
ไอ พี address ไหนที่ฝ่ายความมั่นคงเขาชี้ว่าเฮ้ยมันผิดนะเราตัดทันทีเลยถูกไหมฮะ
ครับครับ
อันนี้ชัด
อีกส่วนหนึ่งก็คือเน็ตอื่นๆเน็ตอื่นๆเราก็คงจะต้องคุยกับบริษัทที่เขามาซื้อเหมาสัญญาณเน็ตแล้วไปให้บริการทางฝั่งนู้นเนี่ยต้องคุยกับเขาก่อนว่าไอ้สัญญาณเน็ตที่คุณซื้อเหมาเนี่ยแล้วก็ส่งไปให้บริการทางฝั่งนู้นเนี่ย
ครับ ครับ
เอาไปใช้ทำอะไรใช้ผิดกฎหมายหรือไม่อะไรประมาณนั้นถูกไหม
ครับใช่ครับ คือเราก็จะดูปริมาณการใช้ของของเขาอะครับ
อ๋อครับครับผมจะยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาอย่างอย่างเช่นที่แม่สอดมีจุดเชื่อมต่อเน็ตเพื่อออกนอกประเทศ ยี่สิบเอ็ด จุดด้วยกันนะครับถ้าจะไปทางเมียวดีมันก็จะต้องผ่านจุดเชื่อมต่อตรงแม่สอดทั้ง ยี่สิบเอ็ด จุดใน ยี่สิบเอ็ด จุดนี้มีสักกี่บริษัทครับที่เข้ามาซื้อเหมาสัญญาณเน็ตแล้วเอาแล้วข้ามไปให้บริการทางฝั่งนู้นมีสักกี่บริษัทครับกลมๆ
เอ่อถ้าเป็นที่ถูกต้องเนี่ยก็ประมาณสักสิบห้าสิบหกบริษัทเนี่ยนะครับตรงบริเวณนั้นนะครับ
ที่ถูกต้องสิบห้าสิบหก บริษัทนะฮะ
ครับผมครับแต่แต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับหนึ่งบริษัทเนี่ยอาจจะไม่ใช่เส้นเดียวนะครับอาจจะมีสองเส้นสามเส้นก็ได้อาจจะไปขายหลายเจ้านะครับผม
อืม โอเค ใช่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  ใช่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 เพราะว่าเพราะว่าแต่ละบริษัทที่เข้ามาเป็นคู่สัญญาที่เข้ามาขอที่เข้ามาแจ้งกับกสทช.เนี่ยเขาก็ควรจะมีหลายเส้นนะครับแต่ทีนี้เฉพาะ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด จุดเชื่อมต่อเน็ตออกนอกประเทศตรงแม่สอดเนี่ยมีบริษัท ที่มาขออย่างถูกต้องตามกฎหมาย สิบห้าสิบหก บริษัทใน สิบห้า สิบหก บริษัทนี้เราเรียกมาคุยหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้เขาส่งการบ้านกลับมาว่าไอ้เน็ตที่คุณเอาไปขายต่อทางฝั่งโน้นเนี่ยเอาไปทำอะไรเขาแจ้งกลับมาหรือยังครับ
เออเขาเริ่มทยอยแจ้งมาแล้วครับคู่สัญญาว่า
ทยอยแจ้งกลับมาถูกไหมฮะ
ครับครับว่าคู่สัญญาของเขานี่คือใครนะครับแล้วก็เขาพอจะรู้ไหมว่า เขาเอาไปทำอะไรบ้าง
เรา เรา deadline เราขีดเส้นใต้เราขีดเส้นใต้ให้เขาจะต้องแจ้งข้อมูลกลับมาภายในวันไหนเอ่ย
อ่าวันนั้นผมสั่งการไปประมาณสิบห้าวันนะครับหรือตีซะว่าไม่เกินสิ้นเดือนกุมภาเนี่ยครับ
ค่ะ
โอเค
แน่นอน
อืม สิ้นกุมภา
กลมๆก็คือ
ครับ
ต้องส่ง
ภายในเดือนกุมภาที่เขาจะต้องแจ้งกลับมาว่าไอ้ไอ้ซื้อเหมาเน็ตของเราเนี่ยแล้วก็ไปให้บริการเนี่ยไปให้บริการใคร ใช้เพื่อการอะไรบ้าง
ครับ
เออปริมาณ
ประมาณนั้น
ครับ
การใช้อืม
แล้วจึงจะมาพิจารณาว่าเอ๊ะเราจะตัดไม่ตัดจะตัดอย่างไรถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
แสดงว่า
ดังนั้นวันนี้จึงกล่าวได้ว่าสัญญาณเน็ตที่ข้ามไปให้บริการแถวๆเมียวดี เราไปปิด
ยังใช้
เราไปปิดแค่บางส่วนมีบางส่วนรอการตรวจสอบถูกต้องนะ
อืม
ถูกต้องครับ
เช่นเดียวกัน ที่แม่สายมีจุดเชื่อมต่อเน็ตออกนอกประเทศ ยี่สิบสาม จุด คงมีเป็นสิบบริษัทที่เข้ามาเป็นคู่สัญญาซื้อเหมาและเอาไปบริการทางท่าขี้เหล็กตรงนั้นเราก็ขีดเส้นตายไปเหมือนกันว่าภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์คุณต้องแจ้งกลับมา
ครับ ครับ
อืม เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าฝ่ายความมั่นคงเขาชี้เป้าให้ตัดมาเอ่อสักกี่บริษัทหรือกี่รายหรืออะไรอย่างไรไหมครับ
มี ไอ พี address ที่แจ้งมาแบบถ้าทางมั่นคงชี้มานี่ก็มาสักสี่ห้า address นะครับที่ที่เราได้ดำเนินการระงับไปนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
อืมสี่ห้า address ที่ระงับ อืม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่แม่สายก็เช่นเดียวกันกับที่แม่สอดก็คือ
ครับ ครับ
เราก็ตัดเฉพาะ ไอ พี address เท่าที่ฝ่ายความมั่นคงเขาชี้เป้ามาชัดๆแต่ในภาพใหญ่ๆในภาพรวมๆบริษัทที่ซื้อเหมาและเอาไปบริการทางท่าขี้เหล็กเนี่ยเรายังไม่ได้ตัดเขารอเขาชี้แจงกลับมาก่อนภายในสิ้นเดือนนี้ถูกต้องนะ
ครับครับ ตอนนี้ ครับครับ
กรณีอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันกับทางฝั่งปอยเป็ดใช่ไหมครับ
ปอยเป็ดเมื่อวานที่ไปเนี่ยมีสิบสามจุดได้สิบสาม สิบสามเจ้านะครับ
ค่ะ
ก็มีเส้นที่เถื่อนเนี่ยที่เจ้าของเข้ามาชี้แล้ว เอ่อก็ชี้ว่าเส้นไหนของใครของใครเส้นที่ไม่ได้ชี้เราก็ทำเกินดำเนินการตัดไปสามเส้นเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อตัดสามเส้นเป็นเส้นใหญ่ๆเลยนะฮะ
อืมตัดหมด
ใช่ครับ
เป็นเส้นใหญ่ๆเส้นระดับข้อมือเลยนะฮะในนั้น optic fiber บานเลยถูกไหมฮะอืม
เมื่อวานนี้รู้สึกจะยี่สิบสี่คอมีอยู่หกคอที่ที่ activate อยู่นะครับ
อื
อ๋อยังใช้การได้
ม
เดี๋ยววันนี้ผมก็ได้เมื่อวานผมก็ได้สั่งการลูกน้องไปแล้วก็ให้ประสานกับทางพี่ทหารกับตำรวจเขาให้เขาไล่เลยครับว่า
ครับ ครับ
ต้นตอจากฝั่งไทยเนี่ยคือบ้านหลังไหนครับวันนี้เขาไล่กันอยู่ครับ
ครับ ครับ
อืม
แต่คราวนี้จะเป็น optic fiber เส้นเถื่อนเส้นไม่เถื่อนมันก็ต้องไปเชื่อมต่อมาจากจุดเชื่อมต่อที่เป็นทางการถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นจุดเชื่อมต่อที่เป็นทางการ ที่เป็น center ของ เอ็น ที ของ True ของ เอ ไอ เอส ของ ดี แท็ก ของอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นถูกไหมฮะ
อ๋อมันอย่างนี้ครับคุณดนัยครับ
ฮ่าฮ่า
อาจจะมีบ้านบางบ้านที่เขาซื้อซื้อเน็ตเป็นคุณดนัยซื้อเน็ตเข้าบ้านนะครับ
อ่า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 
อ๋อแล้วไปกระจายต่อ
นะครับอ่าแล้วก็แล้วเขาก็ไปต่อเองออกหลังบ้านอันนี้มี
อ๋อ
อืมอ๋อ
มีอยู่ครับ
เหมือนไปซับต่ออ่ะอืม
โอเค โอเคแต่ด้วยความเคารพบ้านหลังนั้น มันต้องไปซื้อต่อไปซื้อเน็ตจากเอ่อโอเปอเรเตอร์
โอ้ ใน
แบบขนาดมหาศาลเลยนะ
อ๋อเขาจะทำอย่างนี้ครับที่ที่เคยเห็นเนี่ยบางทีซื้อสามยี่ห้อมาลงบ้านหลังเดียวนะครับ
ซื้อสามยี่ห้อ
อ๋อซื้อทั้งสามยี่ห้อเลยคือเอาทุกยี่ห้อมาเลย
ครับ ครับมารวมกันแล้วก็มาเขาเรียกว่าทำแค่ทำ load balance แล้วก็ใส่เครื่องต่างแล้วก็ยิงเป็นไฟเบอร์ข้ามไปต่างประเทศครับก็เหมือนเขาเขาเป็นบริษัทเองครับ
อ๋อซื้อสามยี่ห้อ ซื้อสามยี่ห้อต่อ optic fiber จากสามยี่ห้อมาที่บ้านตัวเองจากนั้นก็ใช้วิธีการรวมสาย
ครับ ครับแล้วก็ต่อไปฝั่งนู้นครับ
อืม
แล้วก็ต่อไปฝั่งนู้นเพื่อให้ท่อที่ข้ามไปฝั่งนู้นมันใหญ่ขึ้นว่างั้นเถอะ
ต่อข้ามไปเลย อ๋อให้มัน
ครับแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นสามวงนะถ้าวงไหน drop ก็มันก็จะวิ่งไปอีกวงหนึ่งอัตโนมัติคือ
อ๋อมันใช้ทดแทนกันได้หมดไง
มัน
ใช่
อัตโนมัติวง
backup กันไปในตัว
ใช่ครับ
backup ในตัวเองไงทั้ง
ครับ
มันทดแทนกันได้โดย
สามวง
automatic
โอ้
ครับ
โอ้โหนี่ เขาล้ำจริงๆนะเขาล้ำ
อืม
ครับ
จริงๆเมื่อวานไปเจอสามเส้นที่มันเถื่อนๆหาเจ้าของไม่ได้แล้วเราก็ตัดโอเค
เยอะไหม อืม
อืม อืมอืม
ครับ
ทีนี้ทีนี้ทางฝั่งปอยเป็ดเราก็เราก็ดำเนินการเช่นเดียวกันกับทางแม่สายและก็แม่สอด
ครับ
เช่นเดียวกันครับทางทางทาง ทางจันทบุรีทางตราดที่จะไปเชื่อมต่อกับเกาะกงจะไปเชื่อมต่อกับเมืองไพลินซึ่งมันเป็นเมืองคาสิโนเช่นกันนะครับ
ครับ
ตรงนั้นก็เช่นเดียวกันก็คือ เราก็บอกให้บริษัทที่เขามาซื้อเหมาเน็ตเพื่อข้ามไปบริการทางฝั่งเขมรเนี่ยแจ้งรายละเอียดมาที่เราภายในสิ้นเดือนนี้เช่นกันใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับทุกทุกพื้นที่ครับ
อ๋อ
อืม
อืมอืม
รวมทั้งสังขะกาญจนบุรีอะไรด้วยครับ
อ๋อทุกโซนเลยทุกพื้นที่ที่เป็นแนวตะเข็บ
อืม
ครับ
อืม
อืมเอ๊ะผมสงสัยจัง ตรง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 กาญจนบุรี มีจุดเชื่อมต่อเน็ตออกนอกประเทศทั้งจังหวัดเนี่ยสิบเอ็ดจุด ปรากฏว่า มันไปอยู่ในบริเวณที่เขาเรียกว่าบ้านพุน้ำร้อนแปดจุด ซึ่งผิดสังเกตนะฮะไอ้บ้านพุน้ำร้อนน่ะมันไม่ใช่เมืองมันไม่ใช่เขตเศรษฐกิจนะ
ครับ
แต่มันเป็นปลายทางของมอเตอร์เวย์ก็โอเค ทีนี้ทำไมจุดเชื่อมต่อเน็ตออกนอกประเทศแปดในสิบเอ็ดจุดของกาญจนบุรีมันไปโผล่ที่บ้านพุน้ำร้อนนะฮะฝั่งโน้นของเมียนมามันเป็นอะไรครับ
เอ่อฟังคืออย่างนี้นะฮะเวลาที่บริษัทผู้ประกอบการเนี่ยเขามาขอใบอนุญาตจากเราใช่ไหมครับ
อืม
มันก็จะมีสองแบบคือ แต่แต่เมื่อก่อนหน้านี้นะฮะ
อืม
แบบหนึ่งเราก็จะให้เขาออกตามจุดมาตรฐานที่เรากำหนดเช่นสะพานสะพานเชื่อมระหว่างประเทศ
อืม
หรือว่าจุดที่เราสั่งใช่ไหมครับแต่มันก็จะมีลักษณะอีกบางอันที่ว่าเขาอาจจะไปออกต่างหากแยกไปที่ว่าบริษัทที่คู่ค้าเขาฝั่งนู้นน่ะอยู่แถวนั้นถ้าเขาจะต้องลากสายมาที่จุดที่เรากำหนดแล้วลากกลับไปใหม่เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้เขา
อืมอืมอืม อืม อืมอืม ครับ
เกินภาระนะครับเราก็จะอนุโลมให้เขาลากตรงได้
ครับ ครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยตรงที่คุณดนัยพูดเนี่ยผมเข้าใจว่าฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะมี ธุรกิจคู่ค้าเขาอยู่แถวนั้นนะครับ
ครับ
อ๋อลากตรงไปอืม
ครับแต่ว่าผมผมยังไม่รู้ว่าทำอะไรครับเพราะว่าอันนี้เรียนตรงผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ไปสังขะจะไปอยู่วันสองวัน
อ๋อครับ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 
มีแต่ลูกน้องไปครับครับ
ผมเข้าใจว่าบ้านพุน้ำร้อนจะคนละจุดกับสังขะนะ
ครับครับ
น่า
คนละจุด
นะครับทั้งทั้ง
จะคนละจุดกับสังขะ
คนละจุด
สองที่ครับใช่ครับทั้งพุน้ำร้อนทั้งสังขะครับใช่ครับ
นะฮะ
อืม
ครับครับบ้านพุน้ำร้อนก็จะไปดูด้วยใช่ไหมคุณไตรรัตน์ฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็จะไปที่การทั้งหมดเนี่ยครับ
เขาบอกว่าเดินข้ามรั้วประเทศไทยไปแค่ไม่กี่ก้าวก็จะเจอตึกสร้างเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับอันนี้ที่เคยไปตรงแถวแถวบุรีรัมย์สุรินทร์ก็ข้ามรั้วไปก็เจอตึกเลยครับ
เออลักษณะเดียวกัน
ยืนอยู่ที่ริมรั้วประเทศไทยมองข้ามไปก็เห็นเลย
ครับ ใช่ครับ
อ๋อตรงช่องจอมสิครับตรงช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับมองข้ามไปก็เป็นโอเสม็ด
ครับครับ
โอเสม็ด
ก็
ใช่ไหมฮะ
ฝั่งโน้น
เหลืออย่างเดียวยืนเหลืออย่างเดียวยืน bye bye กับคนในตึกครับ
โอ้โห
อ๋อ เห็นเป็นตึกเหมือนกันหมดเลยทั้งสองสามจุดนี้
ทางฝั่งโอเสม็ดเนี่ยที่มองเห็นจากช่องจอมเนี่ยมันก็คือคาสิโนทั้งนั้นว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
ชัดเจนชัดเจน
อืม
เอ๊ะผมสงสัยนิดนึง ถามด้วยความเป็นห่วงคุณไตรรัตน์นะเพราะว่าผมสัมภาษณ์รองนายกความมั่นคงคุณภูมิธรรมก็หลายครั้งแกก็พูดเสียงดังฟังชัดแกบอกว่าเก้าโมงเช้าของวันที่ห้ากุมภาต้อง
ครับ
ตัดหมด
ตัดหมดไม่ว่าไฟหรือเน็ตฟังดูอย่างนี้เน็ตยังตัดไม่หมด จะไม่มีปัญหากับรองนายกภูมิธรรมเหรอเนี่ยสงสัยจัง
อืม
อ๋อไม่ไม่ไม่มีครับผมผมได้เรียนท่านไปแล้วครับคือคืออย่างนี้นะครับเน็ตของเราเนี่ยอ่ามันเหมือนกับประตูบ้านนะใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้อย่างอย่างถ้าของอย่างบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นเกตเวย์ มัน
ใช่
เน็ตที่ออกไปมันไม่ใช่ไปแค่ประเทศเพื่อนบ้านมันไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปิดเนี่ยมันก็จะสะเทือนคนในประเทศเราด้วย
ครับ อ๋อครับครับ
ผมถึงได้บอกว่าต้องต้องไล่ ไอ พี ดูว่า ไอ พี ไหนที่มัน
อ๋อ
ที่มันผิดแน่ๆข้อที่หนึ่งกับ ไอ พี ต้องสงสัยผมอาจจะให้ระงับการใช้การให้บริการไปก่อนอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ ผมเข้าใจว่าไอ้ที่ปิดทั้งฝั่ง แม่สอดกับแม่สายก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าไอ้เส้นที่แทงไปที่เมียนมาแทงไปที่ท่าขี้เหล็กนั้น
ครับ
มันให้บริการเฉพาะแถวๆนั้นแหละ มันไม่ได้ไปไกลทั่วโลกแล้วฮะ
ใช่ครับ ครับ อ๋ออันนั้นก็จะเป็นถ้าเป็นในแบบบริษัทที่ ไอ พี แอล ซี ที่แบบหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่ครับแต่
ฮะ
อ๋อก็ให้
ถ้ามันมีมันมีเป็น gateway อีกอันหนึ่งครับซึ่งซึ่งก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันอันเนี้ย gateway เนี่ยอาจจะต้องพึงระวังนิดนึงนะครับ
อ๋อครับครับครับ
อืม
บริษัทที่ซื้อเหมาเน็ตตามชายแดนเนี่ยค่ายใหญ่ๆเนี่ย มีอยู่สักกี่ค่ายครับ
ค่ายใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็น gateway เองนะครับแต่ว่าบริษัทย่อยๆที่มาซื้ออ่าซื้อเหมาไปแล้วมาทำเองเนี่ยก็มีก็ประมาณอย่างที่แม่สอดก็สิบห้าเจ้านะครับที่ที่ผมจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อห้าห้าห้า
ค่ะแม่สอดมีสิบห้าอืม
เออคือคือคือผมทำชาร์ตขึ้นมานะครับผู้ให้บริการที่เรียกว่า ไอ ไอ จี ตัวอย่างก็เช่น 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 เอ็น ที หรือเอ
ครับ
ไอ เอส หรือ True ดังนี้เป็นต้นกลุ่มนี้เรียกว่า
ใช่ครับพวกนี้คือเกต gateway
ไอไอจีถูกไหมฮะ
เกตเวย์
ใช่ครับก็คือ
อืม
โอเค
gateway ครับ
จากกลุ่มนี้เขาก็จะขายเหมาไปที่ผู้ให้บริการเน็ตข้ามประเทศที่เรียกว่า ไอ พี แอล ซี
ครับ
ถูกไหมฮะ ไอพีแอลซี
ครับ
ก็จะได้แก่ สิบห้าสิบหก บริษัทดังนี้เป็นต้นอย่างที่คุณไตรรัตน์พูดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค จาก ไอ พี แอล ซี ก็จะข้ามไปทางมิวดีกับท่าขี้เหล็ก มีทั้งยิงตรงจาก
ครับ
ไอ พี แอล ซี และมีทั้งที่มีบริษัทย่อยๆ
อืม ต่อสายจากบ้าน
รับต่อจากไอ พี แอล ซี แล้วก็ข้ามไปทางฝั่งนู้นถูกไหมฮะ
ครับ
เวลาที่เราจะตัดเนี่ยมันตัดได้สองจุดจะตัดที่ ไอ ไอ จี ก็คือต้นทางก็คือเช่นที่บริษัท โทรคมนาคมแห่งชาติก็คือ เอ็น ที ก็ได้ หรือจะไปปิดตรงจุดเชื่อมต่อตรงชายแดนในชั้นของ ไอ พี แอล ซี ก็ได้ถูกไหมฮะ
ครับส่วนใหญ่แล้ว ไอ ไอ จี เนี่ยเราจะปิดเป็น ไอ พี address เพราะว่าในหนึ่งหนึ่ง gateway เนี่ยมันจะมีเยอะมากอย่างที่ผมเรียนนะครับจะมีออก
อืม
อ๋อ
ไปท่องโลกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดู
อืม อืม อืม
ไอ พี ที่
อืม
รหัสของพม่าเนี่ยเราก็จะปิดนะครับ
อืม อืม
ส่วน ไอ พี แอล ซี เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็คือหมายความว่าเขามีบริษัทที่แน่นอนที่อยู่ตรงนั้นว่าเขาขายให้คนนั้นคนเดียวอย่าง
อืม อืม ห้า
ค่ะ
เงี้ย
ห้า
อันนี้ถ้าต้องสงสัยเราก็ระงับการใช้งานก็ได้ครับ
ห้า ห้าห้า ทวนอีกครั้งนะฮะในเชิงของภูมิศาสตร์นะครับถ้าเป็นแม่สาย ก็จะข้ามไปท่าขี้เหล็กถ้าเป็นแม่สอดก็จะข้ามไปทางเมียวดีถ้าจะเป็นอรัญญประเทศสระแก้วก็จะข้ามไปทางปอยเป็ดถ้าเป็นสุรินทร์ก็จะข้ามไปทางโอเสม็ดดงคาสิโนแห่งใหม่แต่ถ้าเป็นจันทบุรีเป็นตราดถ้าข้ามไปก็จะเป็นไพลินใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค
อืม
มันดงคาสิโนมัน
ทุกจุดเลย
มันมันดงออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะ
เออ
โอ้โห
ครับ
เอาเอาเอาโอเค
ค่ะ
เดินหน้าปิดต่อไปกราบขอบพระคุณมากครับคุณไตรรัตน์ครับ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุลนะคะ รองเลขาและก็รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกสทช.ค่ะ
โอ้โห เหมือนได้เหมือนได้กลับเข้าห้องเรียนเลยนะ
โอ้เยอะมากนะฟังแล้วน่าตกใจนะพี่ดนัย
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทำหน้าที่ตั้งแฟ้มข้อมูลพื้นฐานให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครบถ้วนแล้วนะ
อืม หน้าที่คนทำงาน
สัญญาณเน็ต ถ้าจะออกนอกประเทศมันต้องผ่านจุดเชื่อมต่อ
กี่จุดก็บอกไปละ
ทั้งประเทศไทย มีจุดเชื่อมต่อของเน็ตที่จะออกนอกประเทศอยู่กี่จุดผมก็รายงานไปละสามร้อยกับเก้าจุด
สาม สามร้อยเก้าจุด ทั่วประเทศนะ
ในสามร้อยกับเก้าจุดมันไปอยู่ในจังหวัดไหน เท่าไหร่เราก็นำเสนอไปแล้ว
ใช่เชียงรายแม่สายแม่สอดบ้านคลองลึกบ้านพุน้ำร้อน
อ๋อเยอะแยะกันไปหมด เยอะแยะกันไปหมดและเราก็บอกด้วยว่ายกตัวอย่างเช่น
อืม
ที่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 ภาคเหนือเนี่ยมันมีจุดเชื่อมต่อเน็ตไป ต่างประเทศอยู่กี่จุดและเกือบจะทั้งหมดมันอยู่ใน พื้นที่พื้นที่เดียวและไอ้พื้นที่นั้นมันข้ามไปที่ไหนเราก็รายงานไปแล้วนะ
เชียงราย ใช่ค่ะข้ามไปแม่สายยี่สิบสามจุด
ปัญหาของมันก็คือว่าสุดท้ายก็คือว่า
ตัดหมดไหม
จุดเชื่อมต่อสัญญาณเน็ตที่จะข้ามไปทางท่าขี้เหล็กข้ามไปทางเมียนมาเนี่ยไปทางเมียวดีเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าไม่ได้ตัดหมดไม่ได้ตัดสัญญาณเน็ตหมดไม่ได้ปิดจุดเชื่อมต่อเน็ตออกนอกประเทศทั้งหมด
ค่ะ อืม
มีการปิดมีการตัดสัญญาณเน็ตเฉพาะ ไอ พี address ที่ฝ่ายความมั่นคงแจ้งมาซึ่งก็มีแค่
ได้ชี้ได้แจ้ง
สี่ห้า ไอ พี address นั้นเอง
ใช่ค่ะ
แต่เกือบจะทั้งหมดนั้นยังไม่ได้ตัด
ถึงว่าเขายังทำมาหากินกันได้
รอให้ บริษัท ไอ พี แอล ซีซึ่งซื้อเหมาสัญญาณเน็ตแล้วไปขายต่อแถวๆท่าขี้เหล็กแล้วก็เมียวดีแจ้งมา
แจ้งมา แจ้งมา สรุปข้อมูลมาสรุปข้อมูลมา
แจ้งมาว่า คุณซื้อเหมาแล้วเอาไปขายต่อขายให้ใครไอ้ใครที่ซื้อเอาไปใช้ทำอะไร
ให้ใครบ้าง อืมฝั่งโน้นหรือเปล่า
เป็นภัยต่อความมั่นคงกระทบกับมาที่เขตประเทศไทยหรือไม่
อืมจะได้พิ
ภายในสิ้นเดือนกุมภา
จะได้ปิดได้ถูกจุด
โอ้โห
ต้องใช้เวลา อย่าแปลกใจว่าหลายคนสงสัยทำไมเขายังทำมาหากินกันอยู่อืม อย่าเพิ่งถอดใจค่ะคุณดนัย สามร้อยเก้าจุดเอง
บ๊ายบาย
<laughs>